สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามน้ำจุลินทรีย์เนรมิต by ไอนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok YouTube นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ คือดอกค่ะ ดอกของต้นอะไร ต้นพญาจงอางนี่เองนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะ นี่พาคุณผู้ชม มาดูดอก ว่านพญาจงอางค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก คลิปก่อนหน้านี้ กำลังขึ้นตรงตรงๆนะคะ อันนี้เริ่มจะแบบเห็นไหมคะ เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวนี่สวยงามมากเลยคุณผู้ชม ดูซิว่ามีกี่ดอกที่พามาดูวันนี้ คราวที่แล้ว1ดอก คลิปที่แล้ว1ดอกนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นดอกที่2ค่ะคุณผู้ชม นี่ดอกที่2กำลังเริ่มมีกระเปาะแล้วกระเปาะขึ้นมาละ เดี๋ยวก็คงจะค่อยๆตามพี่เขาแบบนี้นะคะ จากตรงๆตอนแรกเนี่ยเขาจะตรงๆเนี่ยเริ่มโค้งงอเหมือน เกี่ยวเหมือนเคียวนะคะเนี่ย เคียวเกี่ยวหญ้าใช่ไหม <laughs> ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่แล้วก็นี่นะคะ แทงก้านที่3ค่ะ น่าจะเป็นดอกที่3เหมือนกันคุณผู้ชม โอ้ยสวยงามมากเลย อันเนี้ยว่านพญาจงอางนะคะ คุณผู้ชมที่ตามความเชื่อนะคะ ของเราก็คือว่าจะสามารถกันงู เข้าบ้านได้นะคะ อันนี้ ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่า เป็นความเชื่อกันมาแต่โบราณนะคะ ซึ่งด้วยลักษณะของน้องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ออกดอกนี้ก็สวยงามนะคะ นี่ใบเขาก็ยิ่งสวยงามค่ะ แล้วยิ่งได้น้ำจุลินทรีย์เนรมิต บายไอด้วยนะคะ คุณผู้ชม คือแบบออก ถี่มาก นี่แอบมีเบบีมาด้วย นี่เบบีเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ อันเนี้ย ลำต้นนี่คือแบบแข็งแรง นี่ก้มให้คุณผู้ชมดู <laughs> นี่นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมลำต้นนี่กระเปาะก็จะเริ่มอันนี้ละ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่อันเนี้ย ก้านดอกที่3นะคะ เดี๋ยวก็คงจะแทงยอดค่อยๆตาม พี่เขาไปเนี่ยนะคะ อันนี้ นี่ดอกแรกค่ะนะคะ สวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม อ่าฮะ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมสวยงามมาก แล้ว เขาว่าสามารถจะนำไปขยายพันธุ์ด้วยการใช้เม็ดแต่จะต้องให้แห้งก่อนนะคะ คุณผู้ชมจะต้องรอเขาแห้งก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงก็ติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะคอยมาแชร์คุณผู้ชม เห็นในสเต็ปต่อไปนะคะ ว่าพัฒนาการเขาอะค่ะพอจากดอกตอนนี้ยังสวยงามอยู่แล้วสเต็ปต่อไปเขาจะเป็นยังไงนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้ สวยงามนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ก็ฝากคุณผู้ชม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำจุลินทรีย์เนรมิตบายไอด้วยนะคะ คุณผู้ชม วันนี้บ๊ายบายค่ะ